สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญทำแกงอ่อม ผักรวมมิตร ผักบ้านกับผักป่าปนกัน กระถินหวาน <laughs> หลายชนิดเลยค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ชิมแล้วเมื่อกี้อร่อย รสจัด อร่อย <laughs> รสจัด <laughs> แกงอ่อมใส่พริกเยอะไปหน่อย เครื่องเทศเยอะพิเศษ เพราะว่าช่วงโควิด กินสมุนไพรเยอะๆ ร้อน มันร้อนจ้ะ ใส่พริกเยอะมั้ยแดงมันเผ็ดเผ็ด มันร้อน <laughs> อร่อย ชามเบ้อเร่อเลย ลึก <laughs> เหมือนหม้อใบหนึ่ง หม้อเล็กใบหนึ่ง อร่อยจ้ะเพื่อนๆอร่อยมาก แล้วก็ผักกระถินหวาน ผักกระถินหวาน อร่อย เดินออกกำลังกายตอนเช้าไปได้กระถินหวานมาอีกค่ะเพื่อนๆ เหมือนใบผักหวานเลย ผักหวานบ้านเรา กระถินหวาน คล้ายๆใบผักหวาน กินสดจะเหมือนกระถิน เผ็ด อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า